สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวประกันสังคมมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ม สามสิบสาม ลูกจ้างควรรู้สิทธิประโยชน์กรณีว่างงานมีอะไรบ้าง รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นสามารถติดตามรับฟังกันได้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากค่ะที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ ลูกจ้างควรรู้เตรียมรับเงินทดแทนหลังว่างงานมาเช็คสิทธิประโยชน์จากประกันสังคมได้เลย สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทนนะคะ กรณีว่างงานเป็นผู้ประกันตน ม สามสิบสาม และจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า หก เดือนค่ะ ภายในระยะเวลา สิบห้า เดือนก่อนการว่างงาน กรณีว่างงานนะคะ จากการลาออกหรือสิ้นสุดสัญญาก็จะได้รับเงินทดแทน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างค่ะเป็นระยะเวลาไม่เกิน เก้าสิบ วันต่อปีปฏิทินนะคะ ส่วนในกรณีถูกเลิกจ้างนะคะ ก็จะได้รับเงินทดแทน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง เป็นระยะเวลาไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันต่อปีปฏิทิน โดยคำนวณจากฐานค่าจ้างขั้นต่ำนะคะ เดือนละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท และสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูขั้นตอนหรือเงื่อนไขการเกิดสิทธิ์ขั้นตอนการขึ้นทะเบียนว่างงานนะคะ ก็ผ่านระบบ e-serving ของกรมการจัดหางาน โดยแยกออกเป็นสำหรับคนไทย เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะคะ อันดับแรก ลงทะเบียนขอใช้บริการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัลค่ะ ของสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะคะ องค์การมหาชน สพล สอง นะคะ ผู้ประกันตนก็สามารถเข้าสู่ระบบล็อกอินได้เองค่ะ โดยใช้ User และก็ Password ที่ลงทะเบียน Digital ไอ ดี ในการขึ้นทะเบียนว่างงานนะคะ ข้อ สาม นะคะ กรอกข้อมูลรายละเอียดตามระบบและแนบไฟล์บัญชีธนาคารที่จะให้โอนเงินเข้าบัญชีในระบบ โดยผู้ประกันตนไม่ต้องยื่นเอกสารใดๆเลยค่ะ กับสำนักงานประกันสังคมอีก ข้อ สี่ นะคะ ใช้ภาพถ่ายสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร ประเภทออมทรัพย์ หน้าแรกนะคะ ซึ่งมีชื่อและเลขที่บัญชีของตนเองที่จะยื่นในระบบ ต่อมานะคะ ข้อ ห้า ก็รายงานตัวตามที่กำหนดได้เลยค่ะ ส่วนกรณีต่างชาติหรือต่างด้าวนะคะ ที่ไม่สามารถยื่นผ่านระบบออนไลน์ได้นะคะ ก็ให้ทำตามนี้นะคะ หนึ่ง ยื่นแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานค่ะ สอง หนังสือรับรองการออกจากงานหรือสำเนาแบบแจ้งการลาออกจากงานของผู้ประกันตนนะคะ ในกรณีถ้ามีค่ะ เอกสารข้อสามนะคะ หนังสือหรือคำสั่งของนายจ้างที่ให้ออกจากงาน ข้อสี่ กรณีว่างงานจากสาเหตุสุดวิสัยค่ะ ก็สามารถแนบหนังสือรับรองการขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน เนื่องจากสาเหตุสุดวิสัยนะคะ ที่สำคัญสำเนาเอกสารใบเปลี่ยนชื่อสกุล กรณีที่มีการเปลี่ยนชื่อสกุลด้วยนะคะ ข้อหกค่ะ ใช้สำเนาบัตรประกันสังคม และสำเนาหนังสือเดินทางพาสปอร์ตนะคะ หรือสำเนาหนังสือเดินทางชั่วคราว หรือเอกสารรับรองบุคคลที่ทางราชการออกให้ หากเอกสารสำคัญต่อการพิจารณาเป็นภาษาต่างประเทศค่ะ ให้จัดทำคำแปลเป็นภาษาไทย และรับรองความถูกต้องให้ครบถ้วน ที่สำคัญอย่าลืมรูปถ่ายขนาดหนึ่งนิ้วหนึ่งรูปนะคะ สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์หน้าแรกนะคะ ซึ่งมีชื่อและเลขที่บัญชี รายงานตัวตามกำหนดนัด ณ สำนักงานจัดหางานพื้นที่ที่เราสะดวกได้เลยค่ะ อ่า ที่สำคัญหมายเหตุนะคะ ผู้ว่างงานต้องไม่ถูกเลิกจ้าง เนื่องจากสาเหตุการไล่ออก ปลดออก ให้ออกเนื่องจากการกระทำความผิด ละทิ้งหน้าที่โดยไม่มีการติดต่อนายจ้าง ภายใน เจ็ด วันทำงานติดต่อกัน จึงจะมีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้กรณีว่างงานค่ะ จบไปแล้วนะคะกับสิทธิประโยชน์ลูกจ้างควรรู้ ม สามสิบสาม เตรียมรับเงินทดแทนหลังว่างงาน มาเช็คสิทธิประโยชน์จากประกันสังคมกันนะคะ ทุกๆท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโครงการของรัฐบาลต่างๆได้ก่อนใครที่ทางช่องทางนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่เข้ามาติดตามรับฟังเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ